ผู้หญิง 40 อัพผิวแห้งมาก ผมร่วงง่าย ช่วงล่างมีอาการแห้งแสบคัน เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ต้องดูคลิปนี้พบทางออกแน่นอนค่ะ เมื่ออายุ 40 อัพ สิ่งที่เกิดขึ้นคือฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ มันลดลง แล้วมันส่งผลทำให้คอลลาเจนในชั้นผิวลดลงหมดเลยทั้งร่างกาย สิ่งที่เกิดขึ้นคือผิวจะเสื่อมโทรมแล้วก็มีริ้วรอยเหี่ยวย่น ผมร่วงง่ายเพราะหนังศีรษะไม่แข็งแรง รวมถึงบริเวณช่วงล่างที่มีอาการแห้งแสบคัน เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์จนกระทบถึงชีวิตคู่ เพราะบริเวณนั้นก็ต้องการเอสโตรเจนในการส่งเสริมให้คอลลาเจนทำงานได้ดีเช่นกันค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยพอพบกับปัญหาดังกล่าว ก็ทานคอลลาเจนหรือการทาคอลลาเจน แต่หากว่าเราเนี่ยเลือกใช้วิธีคืนสมดุลให้กับร่างกายปัญหาข้างต้นก็จะไม่มีเลยค่ะ ปัจจุบันมีสารสกัดจากธรรมชาติที่ลดผลข้างเคียงจากการขาดฮอร์โมนได้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปใช้ฮอร์โมนทดแทนแล้วกลายเป็นว่าไปเผชิญกับความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งมดลูก นั่นก็คือสารสกัดตังกุยสิทธิบัตรจากเกาหลีที่มีงานวิจัยรองรับในมนุษย์เลย ว่าสามารถจัดการปัญหาภาวะฮอร์โมนลดได้ ผิวก็จะชุ่มชื้นมีน้ำมีนวลอาการแห้งแสบคันบริเวณช่วงล่างก็จะหายไป ผมที่หลุดร่วงง่ายก็จะกลับมาแข็งแรง สารสกัดตังกุยสิทธิบัตรจากเกาหลี และสารสกัดจากธรรมชาติได้ถูกรวบรวมมาไว้ใน e s l a Pro M4X แล้วค่ะ สินค้าตัวนี้ได้รับเหรียญเงินเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ปี 2022 ดังนั้นไม่ใช่แค่เรื่องผิวผมแล้วก็ช่วงล่างเท่านั้นนะคะ เรียกว่าคืนความสาวให้กับเราอย่างแท้จริงค่ะ